โอ้ยเนาะ น้องเป๋เสี่ยตึ๋งเด้อ เนี่ย ไปไหนไม่ได้ก็เป็นห่วงน้องเป๋เนี่ย จะเดินตามยกแจ๊กยกแจ๊กเวลาเดินไปไหนก็จะเดินตาม เป๋ ดูสิ ไก่แจ้พิการมีอยู่ตัวหนึ่ง จะเดินตามไปไหนก็จะเดินตาม สงสาร จะย้ายไปอยู่ บ้านใหม่ก็สงสารน้องเป๋ แล้วอยู่ที่นี่ต่อ อยู่ที่นี่ต่อไปนะ เราค่อยกลับไปบ้านใหม่นะเสี่ยตึ๋ง เราค่อยกลับไปนี่ แมวแกดูที่มานอน นี่ก็แมวเสี่ยตึ๋ง แมวรักแมวหวงเสี่ยตึ๋งดูนอนที่เจ้านายไม่อยู่ ก็จะนอนน่าสงสารนะแต่ละท่า ทั้งแมวทั้งไก่ทั้งหมากาก้าก็เหมือนกันกลางคืนมานอนนะ นอนเศร้าคิดถึงเสี่ยตึ๋ง น้องเหมียว โอ้เจ้านายไปไหนเนาะ วิ่งเล่นเสร็จก็มานอนดูสิ นอนแต่ละท่านี่น่าสงสารเนาะ นี่งานศพงาน ไปรับศพไปเผาศพเสี่ยตึ๋งก็ตามไปกำแพงเพชรด้วยตัวนี้ตามไปวิ่งขึ้นรถตามไปด้วยไม่ยอมลงด้วย จะเอาศพไปเผาก็ตามไป ไปเก็บกระดูกก็ตามนะตัวเนี้ย ตามไปทุกที่ เปิด ประตูรถ วิ่งขึ้นเลยแล้วไม่ยอมลง ตามไปถึงกำแพงเพชรเด้อ ขากลับก็ ไปถึงก็นอนเฝ้าอยู่ข้างหน้านั่นแหละ นอนเฝ้าเจ้าของนะดูดิ เล่นเสร็จก็กินอิ่มก็มานอน น้องเป๋อีกตัวหนึ่ง เนี่ยวิ่งขึ้นรถคันนี้ ตั้งแต่ไป รับศพไปเผาศพไปเก็บกระดูกตามไปทุกที่ แต่ตัวนี้เราฝากเขาไว้วันนั้น นี่น้องเป๋ นี่จะเดินไปไหนก็เดินตามดูดิ ไก่พิการ สงสารมัน จะไปไหนก็ต้องพ่วงไปด้วยทั้งไก่ทั้งหมา ทั้งแมวเอ้าก็ดูมองกล้องมองกล้องมานี่มาเดินเข้ามานี่มา เจ้าของเดินออกข้างนอกมันก็เดินตามนะเดินเข้ามามันก็เดินเข้าเดินตามอยู่นั่นแหละ ไก่ เสี่ยตึ๋งมากินน้ำกินข้าวกินน้ำ กินน้ำกินน้ำอยู่น้ำมาเดินเข้ามา ไม่ออกข้างนอกหรอกตัวเนี้ย จะอยู่แต่ในบ้าน มาตรงนี้มา เป๋ จะไม่ไปไหนนะไก่ตัวเนี้ย จะเดินตาม เจ้าของ เดินอยู่ในบ้านนี่แหละ ไก่เสี่ยตึ๋งสมบัตินี่แหละสมบัติเสี่ยตึ๋ง ทิ้งสมบัติไว้ให้ ทั้งไก่ทั้งแมว ทั้งหมา เนี่ย ไก่เสี่ยตึ๋ง มาเข้ามา เข้ามาแล้วเห็นไหม จะเดินตาม จะไม่ออกนอกบ้านนะ มา สมบัติเสี่ยตึ๋งอันล้ำค่านี่แหละ เด็กๆก็รัก รักกันทุกคน ไม่ออกไปไหนอีนางนี่อีกนี่อีนางนี้อีกอีนางตัวอ่อนเนี่ย เมียว คิดถึงเสี่ยตึ๋งเหรอ ดู เล่นเสร็จก็มานอนเลยเดี๋ยวลุกไปเล่นต่อเนี่ยตัวตามเลยเนี่ย ตามไปทุกที่นะตัวนี้ ไปอยู่วัด ที่ก็จัดงานศพ วัดตั้งใหญ่หนึ่งมันก็อยู่นอนเฝ้าอยู่นั่นมันก็ กลับ เอง ไม่ต้องไปหาด้วย นอนนอน นอนคิดถึงเจ้าของ เดี๋ยวกาก้ามาอีกตัวมานอนเศร้ากลางคืนนะหลับหลับหลับ ต่อจริงๆนะเธอ นี่แหละจ้าสมบัติเสี่ยตึ๋ง แมวรักเสี่ยตึ๋งไปไหนไปกันนะ ตามทุกที่ มีน้องแมวเหมียว น้องเป๋ น้องเป๋เดินอยู่ตรงโน้นน้องเป๋ จ้าแค่นี้แหละ สมบัติเสี่ยตึ๋งสมบัติอันล้ำค่าจริงๆเลยเนี่ย ลูกๆก็รักเด็กๆก็รัก รักมันคิดถึงพ่ออะไรรักอีเหมียว อยู่นอนหนุนหมอนกลางคืนก็ไม่ห่างเลยนอนกับเจ้าของเลยนอนห่มผ้า ปกติจะนอนกับเสี่ยตึ๋ง เสี่ยตึ๋งไม่อยู่แล้วมานอนซุกซุกซุก ในที่นอนในผ้าห่มนี่นั่นแหละ หลับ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 จ้าแค่นี้ก่อนนะจ้าถ่ายสมบัติเสี่ยตึ๋ง สมบัติเสี่ยตึ๋งอันล้ำค่านี่แหละให้ดู เห็นน้องเป๋แล้วอ่ะ เป๋ เป๋นั้นไม่เคยออกนอกบ้านเลยเนาะ นอนนอนท่าไหนดี นอนคิดถึงเจ้าของ จ้าแค่นี้